ทนเสียงแอคชั่น กบส่ายไม่ไหว อุ้ยนั่นโดนแล้วครับอือ อือ โอ้มาจอบเอา อุ้ย สวย งามงาม ใสสวยแล้วครับผม แต้มแรกหมายข้างทางมาแล้วครับ กบส่ายมีเสียง ทำงานอีกแล้ว สุดยอดครับผม